สวัสดีครับวันนี้เราจะสัมภาษณ์คุณตำรวจนะครับ
เอาอีกแล้ว
ไม่ทราบว่าไฟฉายนี่ใช้มากี่ปีแล้วนะครับของรุ่นเก่า
รุ่นเก่าใช้มา3 ปีแล้ว
แล้วใช้บ่อยแค่ไหนนะครับ
ใช้เมื่อเวลาไปตั้งด่านแล้วก็ไฟฟ้าดับที่บ้าน แล้วก็
แล้ว
อีกภาษาเวลาไปเที่ยวไกลๆ
แล้วใช้ครั้งหนึ่งนี่เปิดกี่ชั่วโมงนะครับ
อย่างน้อยก็3-4 ชั่วโมงขึ้นไป
ก็แบตเตอรี่ก็ยังสว่างอยู่ใช่ไหมครับ
สว่างอยู่ก็เวลาตั้งด่านนะต้องมีตั้งด่านต้องมี2-3
แล้ว
ชั่วโมงอยู่แล้วเปิดตลอด
ครับ
ก็ใช้ได้
แล้ว ครับเราไม่ทราบว่าไฟฉายที่รุ่นเก่าที่ซื้อมาใช้มากี่ปีแล้วครับ
3 ปี
แล้ว
ยังไม่เสียเลย
แล้วคุณยังสว่างอยู่ไหมครับ
ยังสว่างอยู่
ครับแล้วโอเคไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรสอนอไหนนะครับ
ดาบตำรวจอรุณสน.วังทองหลาง
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ